สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่อ่านเล่น AI เล่านะคะ พื้นที่ที่ AI และความสงสัยใคร่รู้มาเจอกันค่ะ เพื่อนำเสนอเกร็ดความรู้แบบย่อยง่ายๆ จากหนังสือดีๆ ทั่วโลกค่ะ
วันนี้อยู่กับผมสมชายครับ
และดิฉันสมหญิงค่ะ เคยสงสัยไหมคะว่าความรักการแต่งงานหรือแม้แต่การมีลูกเนี่ย จริง ๆ แล้วมันมีความหมายอะไรที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่บ้าง
หรืออย่างเรื่องใกล้ตัวมากๆ อย่างการให้ การกินการดื่มในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะเป็นเรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ยังไงกันนะ
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ จากหนังสือปรัชญาอมตะเลย The Prophet หรือวจนะแห่งศาสดาของคาลิล ยิบรานค่ะ
ท่านเป็นกวีนักปราชญ์ชาวเลบานอนอเมริกัน
ครับ เป็นงานเขียนชิ้นเอกเลยนะ ที่เต็มไปด้วยบทกวีแล้วก็ปรัชญาเชิงเปรียบเทียบที่สวยงามมาก
วันนี้เราจะมาสำรวจ 5 บทแรกกันครับ ที่ถือว่าท่องพลังมาก ๆ พูดถึงแก่นแท้ประสบการณ์ของมนุษย์เลย ทั้งความรัก การแต่งงาน การมีบุตร การให้แล้วก็การกินดื่ม รับรองว่าใช้เวลาไม่นานครับ แต่ได้ข้อคิดดีๆ กลับไปแน่นอน เราจะมาเจาะลึกถึงหัวใจสำคัญของแต่ละหัวข้อกันเลย
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่บทแรกเลย หัวข้อที่ยิ่งใหญ่มากๆ ว่าด้วยความรักค่ะจุดเริ่มต้นคือตอนที่เอานิตรา หญิงผู้พยากรณ์ในเรื่อง ถามถึงความรัก
ครับ แล้วศาสดาอัลมุสตาฟาก็ตอบแบบที่ท้าทายความคิดเรามากๆนะ ไม่ใช่แค่เรื่องหวานชื่นอย่างเดียว
ท่านเริ่มว่ายังไงนะคะ
ท่านบอกว่า เมื่อความรักกวักเรียกหา จงตามไป แม้หนทางจะยากลำบากและสูงชัน แล้วก็จงยอมจำนนต่อปีกของความรัก แม้ดาบที่ซ่อนอยู่ในปีกนั้นอาจทำให้เจ็บปวด
โอ้โห นี่คือบอกแต่แรกเลยนะคะว่า ความรักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ หรือสิ่งที่เราจะควบคุมได้
ใช่ครับ มันมีพลังอำนาจในตัวมันเอง แล้วก็เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงการเติบโตจากเราด้วย ไม่ใช่แค่ความสุขสบาย
เหมือนกับว่าความรักจริง ๆ มันจะหล่อหลอมเราอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ ท่านเปรียบเหมือนพลังที่หล่อหลอม เหมือนชาวนาที่แบบนวดแป้งฝัดร่อนข้าวหรือคั้นองุ่นนะครับ
อืม กระบวนการพวกนี้มันก็อาจจะดูรุนแรงนิดๆเนาะคะ
ครับ แต่มันจำเป็นไง เพื่อดึงเอาสิ่งที่ดีที่สุด หรือแบบแก่นแท้ของเราออกมา ความรักจะทดสอบจะขัดเกลาคนที่คู่ควรกับมัน
แล้วที่ท่านบอกว่าความรักให้และรับจากตัวเองเท่านั้น ไม่แสวงหาการควบคุม แต่เป็นผู้ชี้นำอันนี้หมายความว่ายังไงคะ คือมันฟังดูขัดขัดกับที่เรารู้สึกว่าความรักคือการให้และรับกันไปมา
เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับ คือท่านอาจจะกำลังชี้ว่าความรักในอุดมคติเนี่ย มันสมบูรณ์ในตัวเอง มันไม่ได้ต้องการอะไรจากข้างนอกมาเติม
อ๋อ คือมันเต็มเปี่ยมจากข้างในอยู่แล้ว
ใช่ครับ การให้ของมันก็คือการแสดงความสมบูรณ์นั้นออกมา ส่วนการรับก็คือการเปิดรับธรรมชาติของรักเข้ามา ไม่ใช่การไปเรียกร้องจากอีกฝ่ายเพื่อมาเติมส่วนที่ขาดของเรา
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเรายอมรับความรักแบบที่มันเป็น เราก็จะไม่พยายามไปควบคุมมัน แต่จะปล่อยให้มันนำทางเราไปสู่การเติบโตทางจิตวิญญาณ
ถึงแม้จะต้องเจ็บปวดบ้างก็ตาม ใช่ครับ ท่านถึงบอกว่า ถ้ากลัวความเจ็บปวดก็เหมือนอยู่ในโลกที่ไม่มีฤดูกาล หัวเราะก็ไม่เต็มที่ร้องไห้ก็ไม่สุด
แล้วก็สรุปได้ทรงพลังมากว่า ความรักเพียงพอสำหรับความรัก หรือข้าพเจ้าอยู่ในหัวใจของพระเจ้า
ครับ ซึ่งก็ตีความด้วยว่า ความรักเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ การยอมรับและดำเนินตามทางของมันก็คือการเชื่อมต่อกับสิ่งสูงสุดนั่นเอง
เป็นการยกระดับความเข้าใจเรื่องความรักไปสู่มิติทางจิตวิญญาณจริง ๆ เลยนะคะเนี่ย จากเรื่องความรักส่วนบุคคล ก็มาสู่ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดขึ้นไปอีกในบทต่อไปว่าด้วยการแต่งงาน อันนี้ก็มีคำแนะนำที่น่าสนใจเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ พอมีหญิงสาวที่เพิ่งแต่งงานมาถาม ศาสดาก็ย้ำว่า แม้จะเกิดมาร่วมกัน จะอยู่ร่วมกันตลอดไปก็จริง แต่สิ่งสำคัญคือจงมีช่องว่างในความสัมพันธ์
ช่องว่างในความสัมพันธ์ เอ๊ะ คำนี้ฟังดูขัดแย้งนิดหน่อยนะคะ กับภาพการแต่งงานที่คนมักจะนึกถึงการรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน ท่านอธิบายยังไงคะ
ท่านใช้ภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนมากครับ คือเหมือนเสาของวิหารที่ยืนแยกกัน แต่ค้ำจุนหลังคาเดียวกัน
อ๋อ ค่ะค่ะ
เสาเนี่ยมันต้องมีระยะห่างพอสมควรใช่ไหมครับ ถึงจะแข็งแรงรองรับโครงสร้างได้ หรือท่านบอกว่าให้มีช่องว่างพอที่สายลมแห่งสวรรค์จะพัดผ่านระหว่างกันได้
หมายถึงการรักษาพื้นที่ส่วนตัวความเป็นอิสระของตัวเองไว้ แม้จะอยู่ด้วยกันแล้ว
ถูกดอมครับ ท่านไม่ได้มองว่าแต่งงานคือการหลอมรวมจนเสียตัวตนไปนะ แต่เป็นการที่คนสองคนเนี่ยที่มีความสมบูรณ์ในตัวเองอยู่แล้ว เลือกมาสนับสนุนกันและกัน
น่าสนใจมากค่ะ
ท่านถึงแนะนำให้รักกันแต่อย่าสร้างพันธนาการ ให้ความรักเหมือนทะเลที่เคลื่อนไหวอยู่ระหว่างฝั่งของวิญญาณทั้งสอง
แล้วก็มีเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันที่เน้นการแบ่งปันแต่ไม่ครอบงำใช่ไหมคะ อย่างเรื่องเติมถ้วยให้กันแต่อย่าดื่มจากถ้วยเดียวกัน
ใช่ครับ หรือแบ่งปันขนมปังแต่อย่ากินจากก้อนเดียวกัน ทั้งหมดนี้ก็ชี้ไปที่การเคารพความเป็นปัจเจกของอีกฝ่ายนั่นเอง
แล้วเรื่องการยืนหยัดด้วยกันล่ะค่ะ ต้องใกล้ชิดกันตลอดเวลาไหม
ท่านก็ยังเน้นสมดุลครับ คือยืนอยู่ด้วยกัน แต่อย่าใกล้ชิดเกินไป เหมือนต้นโอ๊กกับต้นไซเปรสที่ไม่เติบโตใต้ร่มเงาของกันและกัน
แต่ละต้นก็ต้องการแสงแดดต้องการพื้นที่ของตัวเอง
ใช่ครับ แม้แต่เรื่องหัวใจ ท่านก็บอกให้หัวใจแก่กัน แต่อย่าให้ไปอยู่ในความดูแลของอีกฝ่าย เพราะมีเพียงหัตถ์แห่งชีวิตเท่านั้นที่บรรจุหัวใจเราได้จริง
เป็นการย้ำว่าสุดท้ายชีวิตและหัวใจเราก็เป็นของเราเอง แม้จะมอบความรักให้ใครไปแล้วก็ตาม
ๆ สรุปแล้วการแต่งงานในมุมมองของยิบราน ก็คือการเดินทางร่วมกันของสองชีวิตที่สมบูรณ์ ซึ่งการอยู่ด้วยกันเนี่ยควรจะส่งเสริมให้ความเป็นปัจเจกของแต่ละคนมันลึกซึ้งขึ้น งอกงามขึ้น ไม่ใช่มาบั่นทอนกัน
เป็นแนวคิดที่ท้าทายความคิดเรื่องการเสียสละตัวตนเพื่อความรักหรือเพื่อชีวิตคู่มากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ เรียกร้องวุฒิภาวะความเคารพกันในระดับที่สูงมาก ซึ่งมันก็สอดคล้องไปกับบทต่อไปด้วยนะ ว่าด้วยบุตร อันนี้ยิ่งท้าทายสัญชาตญาณพ่อแม่เข้าไปอีก
บทนี้เริ่มต้นด้วยประโยคที่ดังมาก แล้วก็อาจจะทำให้หลายคนสะดุดเลยนะคะ ลูกของท่านไม่ใช่ลูกของท่าน ฟังครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกเอ๊ะแปลกๆ หรือต่อต้านนิด
แน่นอนครับ แต่พออ่านคำอธิบายต่อเนี่ย จะเห็นว่าท่านไม่ได้ปฏิเสธความผูกพันหรือความรักนะ แต่กำลังให้มุมมองที่กว้างกว่านั้น ท่านบอกว่าเด็กๆคือบุตรธิดาแห่งความปรารถนาในตัวเองของชีวิต
ๆ อืม
พวกเขามาผ่านท่าน แต่ไม่ใช่มาจากท่าน แล้วก็อยู่กับท่าน แต่ไม่ได้เป็นของท่าน
หมายความว่ายังไงคะที่ว่ามาผ่านท่านแต่ไม่ใช่มาจากท่าน
คือพ่อแม่เป็นเหมือนประตูหรือช่องทางให้ชีวิตใหม่ได้เกิดมาในโลกนี้ แต่พ่อแม่ไม่ใช่ผู้สร้างหรือเจ้าของชีวิตนั้น ชีวิตมีความปรารถนาที่จะดำรงอยู่ สืบต่อไปด้วยตัวมันเอง พ่อแม่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการนั้น แต่ไม่ใช่จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของชีวิตลูก
โอ้โห อันนี้ลดทอนอัตราความเป็นพ่อแม่ลงไปเยอะเลยนะคะ แล้วที่ว่าอยู่กับท่านแต่ไม่ได้เป็นของท่านล่ะคะ
ก็เป็นการตอกย้ำว่าเราครอบครองลูกไม่ได้ไงครับ เราให้ความรักได้แต่ไม่ใช่ความคิด เพราะเขาก็มีความคิดจิตใจของเขาเอง
อืม ค่ะ
เราให้ที่พักแก่ร่างกายได้ แต่ไม่ใช่จิตวิญญาณ เพราะวิญญาณของเขาอยู่ในบ้านแห่งวันพรุ่งนี้ ซึ่งท่านไปเยี่ยมไม่ได้แม้ในฝัน
ตรงนี้ภาพชัดเลยค่ะว่าลูกคือชีวิตที่มุ่งไปสู่อนาคต เป็นโลกที่เราอาจจะไม่เข้าใจหรือเข้าไม่ถึงทั้งหมด พ่อแม่เลยไม่ควรพยายามดึงรั้งหรือกำหนดความคิดความเชื่อของลูกให้เหมือนเรา
ใช่ครับ ท่านถึงบอกว่า ท่านอาจพยายามเป็นเหมือนพวกเขา แต่อย่าพยายามทำให้พวกเขาเหมือนท่าน เพราะชีวิตไม่เดินถอยหลัง หรือหยุดอยู่กับเมื่อวาน
แล้วท่านก็มีภาพเปรียบเทียบที่สวยงามมากเรื่องคันธนูกับลูกศรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ งดงามและทรงพลังมาก พ่อแม่เหมือนคันธนู ลูกคือลูกศรที่มีชีวิต แล้วก็มีนายธนู อาจจะหมายถึงชีวิต หรือพระเจ้าหรือพลังธรรมชาติเป็นผู้หญิง
แล้วบทบาทของคันธนูหรือพ่อแม่คืออะไรคะ
นายธนูต้องการให้คันธนูโค้งงอด้วยความเต็มใจ เพื่อส่งลูกศรให้พุ่งไปข้างหน้าได้สุดกำลัง การโค้งงอนนี่ไม่ใช่ความเจ็บปวดนะ แต่คือความปรีดาของพ่อแม่ ที่ได้สนับสนุนให้ลูกมุ่งไปสู่อนาคตของตัวเอง
อืม
นายธนูรักทั้งลูกศรที่พุ่งไป และคันธนูที่มั่นคงที่ทำให้การเดินทางนั้นเป็นไปได้
เป็นภาพที่ให้เกียรติทั้งบทบาทพ่อแม่และอิสรภาพของลูกจริง ๆ ค่ะ คือพ่อแม่สำคัญนะ เป็นฐานที่มั่นคง เป็นผู้ส่งเสริม แต่เป้าหมายคือส่งให้ลูกไปได้ไกลที่สุดตามทางของเขาเอง ไม่ใช่เหนี่ยวรั้งไว้
ใช่ครับ มุมมองเรื่องความเป็นเจ้าของนี่น่าสนใจมาก มันเชื่อมไปถึงบทต่อไปว่าด้วยการให้ด้วยนะครับ
เชื่อมโยงกันยังไงคะ
คือบทว่าด้วยการให้เนี่ย ก็ท้าทายความคิดเรื่องการครอบครองและการตัดสินคุณค่าเหมือนกัน พอชายผู้มั่งคั่งถามเรื่องการให้ ศาสดาตอบว่า การให้ทรัพย์สินเงินทองเป็นการให้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อ้าว แล้วอะไรคือการให้ที่แท้จริงล่ะคะ
การให้จากตัวตนต่างหากคือการให้ที่แท้จริงครับ ท่านมองว่าทรัพย์สินที่เราเก็บไว้เนี่ย ส่วนหนึ่งก็เพราะกลัวความต้องการในวันพรุ่งนี้ แต่ความกลัวความต้องการนั่นแหละ ก็คือความต้องการหรือความขัดสนในใจรูปแบบหนึ่งอยู่แล้ว
อ๋อ การให้ทรัพย์สินก็เลยอาจจะยังไม่ใช่การปลดปล่อยที่แท้จริง
ใช่ครับ แล้วการให้จากตัวตนนี่เป็นยังไง ท่านก็อธิบายผ่านลักษณะผู้ให้ที่ต่างกันไป มีบางคนที่ให้น้อยนิดจากสิ่งที่มีเยอะแยะ เพื่อหวังการยอมรับ ชื่อเสียง
อืแบบนี้ท่านก็มองว่าทำให้ของขวัญไม่บริสุทธิ์
ถูกต้องครับ เพราะเจตนาเบื้องหลังมันไม่ใช่การให้จริง ๆ
แล้วแบบไหนคือการให้ที่ดีกว่าคะ
ก็คือกลุ่มคนที่มีน้อยแต่ให้ทั้งหมด พวกเขาคือคนที่เชื่อในความอุดมสมบูรณ์ของชีวิต และหีบสมบัติไม่เคยว่างเปล่า อาจจะหมายถึงว่าแม้จะให้ไปหมด แต่ใจที่เชื่อมั่นในความดี ความเอื้อเฟื้อของชีวิต จะทำให้รับกลับมาเสมอ หรืออาจหมายถึงความรู้สึกเต็มเปี่ยมข้างในที่ไม่พร่องไปเพราะการให้
อืแล้วก็ยังมีการให้แบบอื่น ๆ อีกใช่ไหมคะ
มีครับ คนที่ให้ด้วยความสุขและความสุขนั้นคือรางวัล คนที่ให้ด้วยความเจ็บปวดและความเจ็บปวดนั้นคือพิธีชำระล้าง อาจจะหมายถึงการให้สิ่งที่ตัวเองก็ยังรักยังต้องการอยู่ แต่การให้นั้นมันช่วยขัดเกลาใจ
แล้วก็มีแบบที่น่าสนใจที่สุดคือคนที่ให้โดยไม่รู้ตัวเลย
ใช่ครับ ให้โดยไม่รู้สุขหรือทุกข์ ไม่ตระหนักถึงคุณธรรมของตนเอง ให้ง่าย ๆ เหมือนดอกไม้ส่งกลิ่นหอมออกไปในอากาศ
เหมือนการให้ที่เป็นธรรมชาติมาก ๆ เลยนะคะ โดยไม่มีความคิดเรื่องบุญคุณหรือการคำนวณอะไรเข้ามาเกี่ยวเลย
ถูกต้องครับ ท่านถึงบอกว่าผ่านมือของพวกเขาพระเจ้าตรัส และแย้มพระสวนจากเบื้องหลังดวงตา เป็นการให้ที่บริสุทธิ์ที่สุดเชื่อมต่อกับพลังชีวิตโดยตรง
แล้วหัวใจสำคัญคืออะไรคะ เรื่องการให้เนี่ย
คือ จงให้เมื่อมีคนขอ แต่อย่ามองหาผู้ที่สมควรได้รับครับ เพราะชีวิตหรือธรรมชาติก็ให้ทุกคนโดยไม่มีเงื่อนไข การไปตัดสินว่าใครควรไม่ควรได้รับ มันเป็นการจำกัดการไหลเวียนของความดีงามนั้น
ผู้ให้ที่แท้จริงก็เลยเหมือนต้นไม้ ที่ผลิดอกออกผลตามฤดู โดยไม่สนใจว่าใครจะมาชื่นชม หรือเก็บเกี่ยวไป เป็นมุมมองที่ปลดปล่อยเราจากการยึดติดในผลของการกระทำมาก ๆ เลยค่ะ
ใช่ครับ จากเรื่องนามธรรมอย่างการให้ มาสู่เรื่องรูปธรรมในชีวิตประจำวันอย่าง การกินและการดื่ม ในบทสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ ก็น่าจะมีแง่มุมลึกซึ้งซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับ
แน่นอนครับ แม้จะเป็นกิจกรรมพื้นฐาน แต่ยิบรานก็ยังเชื่อมโยงไปสู่มิติทางจิตวิญญาณได้พอชายชราคนดูแลไร่องุ่น ถามเรื่องนี้ ศาสดาตอบว่า จริง ๆ แล้วน่ะ ท่านอยากให้มนุษย์ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยกลิ่นหอมของโลกและแสงสว่างเหมือนพืชอากาศไปเลยด้วยซ้ำ
คงจะดีนะครับ แต่ในความเป็นจริงเราทำแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ เราต้องกินต้องบริโภคชีวิตอื่น
ใช่ครับ ท่านยอมรับความจริงข้อนี้ แต่เน้นว่าเมื่อต้องท่าเพื่อกิน และพรากน้ำนมแม่จากสัตว์อื่น ก็จงทำด้วยความเคารพ ให้การกระทำนั้นเป็นบูชาอย่างหนึ่ง
ทำด้วยความเคารพยังไงครับ ฟังดู ทำได้ยากเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราต้องเอาชีวิตอื่นมาเป็นอาหาร ท่านแนะนำให้ระลึกถึงความเชื่อมโยงและวงจรของชีวิตครับ เช่น เมื่อฆ่าสัตว์ จงกระซิบในใจว่า ด้วยพลังอำนาจเดียวกับที่สังหารข้า ข้าเองก็ถูกสังหารและข้าก็จะถูกกลืนกินเช่นกัน
อ๋อ เป็นการยอมรับว่าเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของวัฏจักรเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน
ใช่ครับ หรืออย่างตอนบดขยี้ผลไม้ทำเครื่องดื่ม ก็ให้ระลึกว่าข้าเองก็ถูกบดขยี้และน้ำจากตัวข้าก็จะถูกเทออกไปเช่นกัน เหมือนยอมรับชะตากรรมร่วมกันในฐานะสิ่งมีชีวิต
แม้แต่ตอนหักขนมปังก็ให้ทำเหมือนแบ่งปันร่างกายของผืนดิน
ถูกต้องครับ เพราะท่านมองว่าทุ่งนาและไรองุ่นคือของขวัญ ผลของมันคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การกินดื่มจึงไม่ใช่แค่เติมพลังงาน แต่เป็นการรับเอาพลังชีวิตจากธรรมชาติเข้ามา
ดังนั้นวิธีการกินดื่มที่เหมาะสมคืออะไรคะ
คือการกินและดื่มด้วยความยินดีและความสำนึกคุณครับทำให้โต๊ะอาหารเป็นแท่นบูชา ให้ช่วงเวลานั้นเป็นการขอบคุณผืนดิน ดวงอาทิตย์และมือที่มองไม่เห็นซึ่งเตรียมอาหารให้
การกินด้วยทัศนคติแบบนี้ไม่ใช่แค่หล่อเลี้ยงร่างกาย แต่ยังให้เกียรติวงจรชีวิตด้วย
และท่านก็ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจว่า อย่ากินด้วยความเร่งรีบ แต่ด้วยหัวใจที่กตัญญู
ซึ่งอันนี้ดูเหมือนจะท้าทายวิถีชีวิตสมัยใหม่ที่เร่งรีบของเรามากๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ เป็นการเชิญชวนให้เรากลับมาตระหนักรู้ ใส่ใจกับสิ่งพื้นฐานที่สุดในชีวิต การกินดื่มด้วยความเคารพ ความสำนึกรู้คุณ สามารถเปลี่ยนกิจกรรมธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นการปฏิบัติทางจิตวิญญาณได้ทุกวันเลย
ขอบคุณมากค่ะสำหรับการเจาะลึกแนวคิดจาก 5 บทแรกของ The Prophet ในวันนี้นะคะ ตั้งแต่เรื่องความรักที่เรียกร้องการเติบโต การแต่งงานที่ต้องสมดุล ลูกที่ไม่ใช่สมบัติของเรา การให้ที่แท้จริงจากภายใน และการกินดื่มด้วยความเคารพ
เป็นแนวคิดที่แม้จะดูเรียบง่ายนะครับ แต่ก็ลึกซึ้ง แล้วก็ท้าทายให้เรากลับมาใคร่ครวญถึงวิถีชีวิต และความสัมพันธ์ของเรากับโลกรอบตัวอยู่เสมอเลยครับ
ก็หวังว่าการพูดคุยของเราวันนี้จะมอบมุมมองหรือจุดประกายความคิดดีๆ ให้กับผู้ฟังได้นะคะ
ใช่ครับ แก่นสารจากงานเขียนของยิบราน ยังคงรอให้เราขบคิด ตีความในบริบทชีวิตของเราเองเสมอ
และนี่คือคำถามที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูนะคะ ในโลกปัจจุบันที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ การแสวงหาความสำเร็จภายนอก การเชื่อมต่อผ่านเทคโนโลยี เราจะนำหลักการของยิบรานที่เน้นเรื่องการเติบโตภายใน ความสมดุลในความสัมพันธ์ การให้โดยไม่หวังผล และการสำนึกคุณในสิ่งพื้นฐาน มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้าง เพื่อให้ชีวิตมีความหมายและความสงบสุขอย่างแท้จริงค่ะ
เป็นคำถามที่น่าจะนำไปสู่การใคร่ครวญที่น่าสนใจทีเดียวครับ
ขอบคุณที่ติดตามอ่านเล่น AI เล่าในวันนี้นะคะ หวังว่าแนวคิดเหล่านี้จะจุดประกายหรือให้มุมมองใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์กับผู้ฟังนะคะ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้นะครับ และถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากให้เรานำมาอ่านเล่น AI เล่าอีกก็คอมเมนต์แนะนำกันมาได้เลยครับ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ